สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้ก็มีข่าวเศร้ามาเนาะ คือ ผมอาจจะไม่ได้ทำสกู๊ป RWBY มานานแล้วนะครับ แต่ผมก็ค่อนข้างชอบดูการ์ตูน RWBY แล้วก็ติดตามมาตลอด RWBY ก็เป็นการ์ตูนของฝรั่งนะ ถึงแม้ดูจาก character design เนี่ยมันจบไปทางอนิเมะญี่ปุ่น แต่ RWBY เนี่ยก็เป็นการ์ตูน ทรี ดี Animation ที่ทำโดยค่าย Rooster Teeth นะครับ ที่เขาปล่อยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นู่น ผมตามมาตั้งแต่ตอน RWBY ออกมาใหม่ๆเลย คือเออเพราะเรื่องน่าสนใจ character design น่าสนใจ ถึงแม้จากการเสียชีวิตของตัวมาร์ตี้โอมตัวหัวเรื่องเนี่ยทำให้เหมือนเส้นเรื่องหลายอย่างมันก็ดูพลิกผันเปลี่ยนไปเนาะดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ผมก็ยังตามอยู่จนถึง volume เก้าใช่ไหมตอนเนี้ย volume เก้าเนาะ ซึ่งเขาก็จบอย่างแบบโอ้โคตรค้างอ่ะเพราะเหมือนแบบ volume ต่อไปมันน่าจะเป็นศึกใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็คือข่าวร้ายขึ้นเมื่อทาง Studio หัวเรือใหญ่อย่าง Rooster Teeth เนี่ยประกาศปิดตัวลง หลังจากที่แบบ Studio นี้มีมาตั้ง ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ผมก็ไม่ได้แบบรู้เรื่องประวัติของบริษัทมากขนาดนั้นเนาะ รู้แค่ว่าอ่ะก็เป็นหนึ่งในแบบ YouTube แบบเขาเคยทำ YouTube เมื่อสมัยก่อนนู่น หรือว่าเหมือนแบบยังไงเป็นช่อง gaming มาก่อนนะครับ และต่อมาก็มาทำพวกสื่อบันเทิงอื่นด้วย Red versus Blue RWBY Genlock อะไรแบบนั้นแคมแคม แล้วก็เท่าที่พอรู้มาผมไม่ได้ตามเบื้องลึกเบื้องหลังเนาะ แต่ก็พอรู้เลยว่าเออ การปิดตัวของ Rooster Teeth เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดนะครับ มันก็มีข่าวมาตั้งนานแล้วว่าทางในค่ายเนี่ยมันมีปัญหาเยอะนะครับ และสุดท้ายมันก็มาถึงจุดนี้เนาะจุดที่บริษัทปิดตัวลง ผลงานสุดท้ายของ RWBY ไม่ใช่ volume เก้านะครับ แต่เป็นการ์ตูน movie ไอ้ที่เป็น crossover ระหว่าง RWBY กับ Justice League นะครับ ดี ซี อ่ะ Justice League เพราะว่า ลิขสิทธิ์ของ RWBY เนี่ยถึงแม้จะเป็นของ Rooster Teeth แต่ Rooster Teeth เองเนี่ยก็เป็นเหมือนปัจจุบันก็เป็นเหมือนยังไงอะค่ายเล็กๆ ย่อยๆของ Warner Brothers นะครับเขาก็เลยสามารถใช้ตัวละคร ดี ซี ได้ ดังนั้นมันก็ยังพอมีความหวังเนาะถึงแม้อา Rooster Teeth อาจจะโดนปิดตัวไปพนักงานหลายคนก็โดน lay off ไปเนาะแต่ลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็ยังแบบพวก Red versus Blue หรือ RWBY เนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของ Warner Brothers ต่อดีนะครับ ก็หวังว่า Warner Brothers เนี่ยจะไม่ทิ้งแฟรนไชส์ RWBY ไปเนาะในเมื่อไม่นานมานี้ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ RWBY ปะทะ Justice League เนี่ยมัน ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็หวังว่าเขาจะไม่ทิ้งเนาะ และต่อให้เข้าศาลต่อเนี่ย เราก็คงจะไม่เห็น RWBY Volume สิบ ในตอนเร็วๆนี้แน่นอนนะสองสามปีสี่ห้าปีนี้แน่นอนนะครับนึกออกไหมแบบการเปลี่ยนผ่านลิขสิทธิ์เองมันก็ต้องใช้เวลาเนาะบวกกับงานสร้างอีก และก็กังวลด้วยว่าถ้าเกิด RWBY อยู่ในการบริหาร Warner Brothers เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือว่ามันจะชิบหายลงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรน่าเสียดายนะครับ คือ RWBY มันก็เป็นหนึ่งใน จะเรียกว่าไงนะ ที่ผมแต่งแฟนฟิกได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก RWBY อ่ะผมอ่าน RWBY แฟนฟิกแรกๆที่ผมตามอ่านในชีวิตนี้เลยคือแฟนฟิกในกลุ่มของ RWBY ก่อนนอกคือแบบชอนอาร์กอะละครสุดน่าสงสารนะครับ ก็เลยหาอ่านแฟนฟิกว่าชีวิตแกมี happy อะไรในแฟนฟิกบ้างนะครับ แล้วก็ตัวละคร waifu อย่างตัวไวส์นะครับ คือในเรื่องมันก็มีขึ้นลงที่บอกไปเนาะแบบ volume เจ็ดกับแปดนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามันดู dark แบบไม่จำเป็นน่ะมันดูแบบมัน dark แบบเพราะเรื่องมันดูบังคับให้มันดู dark เกินไปนะครับเออมา volume เก้ามัน dark แบบเข้าใจได้แล้วในเรื่องตัวละครมีการเดินหน้าขึ้นตัวละคร RWBY ตัวละครชอนอาร์มีบทสักทีนะครับหลังจากที่แม่งตัวประกอบมาตั้งนาน ผมก็เลยเสียดายนะครับที่เออมันก็ มันก็เป็นน่าเสียดายเนาะก็หวังว่า แฟรนไชส์ RWBY เนี่ยมันจะกลับมาได้ภายใต้ร่มเงาของ Warner Brothers ในตอนนี้มั้งนะ ก็รอดูต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับการปิดตัวลงของ Rooster Teeth และคิดว่าอนาคตชะตากรรมของการ์ตูน RWBY จะเป็นยังไงนั้นก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมคงต้องกลับไปแต่งแฟนฟิก RWBY ต่อแล้ว ตอนแรกผมจะรอแบบเฮ้ยให้มี volume ใหม่ๆมา เพราะผมอยากรู้ ประวัติของชอนอาร์ตจริงๆอ่ะเพราะมันเป็นตัวละครเดียวหนึ่งตอนนี้ที่เราแทบไม่รู้เกี่ยวครอบครัวเขาเลยรู้แค่ว่าเขามีพี่น้องเจ็ดคนเราเห็นพี่สาวคนโตแล้วหนึ่งแต่เราไม่เคยเห็นพ่อแม่เขาตัวละครตัวหลักทุกตัวเราเห็นเรารู้เหมือนที่มาของครอบครัวเขาหมดแล้วเหลือชอนอาร์คคนเดียวนะครับความลับมึงเยอะชิบหาย <laughs> ผมเลยกะว่าจะรอไงแต่ พอเดือดสภาพนี้งั้นผมคงต้องแต่งด้นสดไปแล้วกันในแฟนฟิกนะครับ ดังนั้นสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ